โพนหาดฟาร์ม สวัสดีครับพี่น้องครับ นี่พาพี่น้องมาเบิ่งการย้อนไทม์ไลน์การสร้างคลังอาหารในโคกหนองนาของเฮา พาพี่น้องมาเบิ่งการเลี้ยงปลาครับ คือคลังอาหารอย่างดีของการทำเกษตร อันนี้ก็เป็นปลาหลากหลายชนิดครับ ที่ผมปล่อยภายในเวลา 2 ปีครับพี่น้องครับ นี่เป็นภาพล่าสุดของช่วงปีใหม่ครับพี่น้อง อันนี้เก็บภาพบรรยากาศเก่าๆ มาให้พี่น้องเฮาเบิ่งครับ ปลาเฮาหลายแฮง เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งครับว่าเฮาได้ปล่อยปลาหลังจากเฮาเฮ็ดโคกหนองนา มีปลาหยังแหน่ ใช้เวลาจักปี ขยายพันธุ์ดีบ่ แบบใด พาพี่น้องเฮาไปเบิ่งครับ พี่น้องไปครับ ติดตามครับผม โอ้ ตะเพียนพี่น้องเบิ่ง ครับพี่น้องครับ ภาพบรรยากาศที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ โคกหนองนาเฮาหลังจากผ่านไป 3 เดือน ก็มีความเปลี่ยนแปลง คือต้นไม้เฮาลงไปเป็นต้นหมากครับ แล้วก็วางระบบสายน้ำหยด ก็ถือว่ายังรอดครับ หลังจากผ่านไป 3 เดือน โครงการต่อไปของเฮาครับ หลังจากขุดโคกหนองนา 3 เดือนแล้ว เฮาก็วางแผนการปล่อยปลาลงในบ่อครับ นี่ การขุดบ่อหน้าแล้งเดือนมีนา เป็นหยังคือมีน้ำ เพราะว่าเฮาโชคดีมีน้ำชลประทานมาเพิ่มเติม ก่อนลงมือก็ต้องมีการวางแผนครับ นี่ผมก็วางแผนในกระดาษ A4 เบิดไปเป็นรีมแล้วครับ เขียนไปเขียนมา เมื่อมาลงมือขุดจริงก็นอกแผนไปบ้าง แต่ก็อยู่ในรูปแบบใกล้เคียงที่เฮาลงรายละเอียดในการวางแผนในกระดาษ A4 ครับ นี่ก็ ส่วนนี้ก็เป็นปุ๋ยไส้เดือนที่เฮาเฮ็ดมาจากสวนอยู่ กทม. ครับ นี่ก็คือผลผลิตที่เฮาเฮ็ด แล้วก็มาใช้ได้จริงในสวนเฮา น้องสนใจก็เข้าไปเบิ่งในลาซาด้าได้ครับ ติดต่อมาทางเฮาได้ครับ มีส่งครับ ถุงละ 15 ถุง 15 บาทครับ โปรโมชั่น นี่หลังจากเฮาได้กระเบื้องมาจากเพื่อนฝูงกันครับ แผ่นละ 3 บาท โชคดีแฮง เฮาก็ได้มา 100 แผ่น ทยอยขนมา แล้วก็ล้อม ใช้เวลาไปเกือบครึ่งมื้อครับ ในการลงมือปล่อยปลา ภาพบรรยากาศที่พี่น้องเห็นนี่คือพ่อทองอานครับ พ่อทองอานพันธุ์ปลา เกษตรกรดีเด่นด้านการประมง จังหวัดยโสธรครับผม ครับ พ่อทองอานนะครับ เลี้ยงปลา ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาว ปลาก็บ่หลายนะพ่อเนาะ ปลาหมอ
ปลาหมอ บ้วนบ่อนี่ นี่บ่อนี่ก็ล้าง เขาเจ้ามาเอาพวกปลาส้มเขามาเอาแล้ว
เอาปลาส้ม พวกปลาตะเพียนนี่บ่ครับ
ปลาตะเพียนนี่ล่ะ มานี่มื้ออื่นสิได้ล้างให้แห้ง
ครับ อันนี้ผมก็มาขอปลาพ่อเพิ่น โอ้ ผมใส่ออกซิเจนนำครับเนาะ
ฮะ
คันเฮาไปเลี้ยงในบ่อดินก็บ่ต้องใส่ออกซิเจน
บ่ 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 บ่อนี่เฮาเอาขึ้นพักซื่อๆ ดอก
อ๋อ ขึ้นพัก ขึ้นพักเฮาก็ต้องใส่ออกซิเจนให้มัน
แม่น
ฟื้น
แม่น แล้วก็เฮาสิเอาไปโลดก็บ่ได้ ต้องขึ้นพักไว้ 2-3 ชั่วโมง
อันนี้พ่อเพิ่นก็แบ่ง
ธรรมดานี่ล่ะ
อ๋อ แหนแดง นี่เป็นบ่อ เฮ็ดจักปีแล้วพ่อ
ขุดหลุมปี 60 นี่หน่วยนี่
อ๋อ 60 60 นี่ก็ 66 โอ้ ปลาหมอชุมพรครับผม อันนี้ก็เดี๋ยวลองไปเลี้ยง นี่พ่อไปเลี้ยงได้ บ่ได้เลี้ยงหัวอาหารนะครับนะ เลี้ยงแหนแดง ธรรมชาติ ธรรมชาติ
ให้เป็นบางมื้อ
โอเคครับ เดี๋ยวเราเอาไปศึกษาครับ เดี๋ยวมีโอกาสมาศึกษาพอแล้วปลาเราก็ถึงโคกหนองนาแล้วนะครับ ขอบคุณพ่อทองอานนะครับ ทองอานฟาร์มนะครับเนาะ
เอาตั้งซะก่อน บางคนก็ลงไปไปย่ออีก เออ ไปตั้งไว้ครับ
ครับพี่น้องครับ นี่ก็เป็นปลาหมอชุมพร เป็นปลาชนิดแรกที่เฮาปล่อยลงในโคกหนองนาเฮา วันที่ 5 มีนา 2566 ครับ ก็ถือว่าขอบคุณพ่อทองอานพันธุ์ปลาครับ เกษตรดีเด่น อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรครับ ด้านการประมง พ่อก็ให้คำแนะนำหลายอย่างครับ อันนี้ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของการปล่อยปลาในโคกหนองนาเฮาครับ ครับพี่น้องครับ จบมาเดือนกรกฎา ย้อนไทม์ไลน์พี่น้องเฮา ก็เป็นพันธุ์ปลาชุดที่ 2 ครับ ที่เฮาลงมาวันที่ 28 เดือน 7 2566 ช่วงนั้นก็เป็นช่วงกลับไปดูแลเรื่องโคกหนองนาเฮามีปัญหาเรื่องถนนขาดครับ โดนพายุเข้าไป ทางลงไปสวนเฮาขาดครับ ก็ถือว่าเป็นอุปสรรค หรือว่าเป็นหม่องที่เฮาต้องเรียนรู้และแก้ไข อันนี้ก็เป็นปลาตะเพียนครับพี่น้องครับ ที่เห็นอยู่นี่กับปลานิล จังหวะเฮาผ่านแถวอำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ครับ เฮาก็ มีแหล่งขายลูกพันธุ์ปลาครับที่เราสามารถเลือกได้ตามสบายครับถ้าพี่น้องผ่านไปทางนั้นก็สิเห็นกันอยู่ หลักการง่ายๆครับพี่น้องครับเราก็ต้องมาปรับสภาพน้ำให้อุณหภูมิในดิน อุณหภูมิในถุงครับพี่น้องครับกับอยู่ในบ่อเลี้ยงของเรา มีอุณหภูมิที่ใกล้เคียงกันครับประมาณ 20-30 นาทีครับ นี่เราก็ได้เลิกปล่อยปลาครับพี่น้องครับติดตามครับผม
ปลาหมอชุมพรแล้วก็ปลาตะเพียนครับผม ไปเลยลูก เติบโตเติบโต รักษาตัวรอดเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ให้เรานะครับ เร็ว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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อยต่อไปเป็น เจ้าปลานิลนะครับ พันธุ์ที่ 4ของโพนหาดเราครับปลานิล กำลังปรับสภาพ ยังตกใจอยู่ ยังไม่กล้าออกบ่กล้าออกยังบ่กล้าออก
อืม
มันยังหยานอยู่ครับ
ว้าว
ชินไหมลูกชินไหมชินไหม ชินไหมไปเจอน้ำคุณครับ อายุน้ำใสๆเจอน้ำคุณ ไปไปไป ตกใจนะ บางตัวก็ตกใจ อุ้ยอุ้ยชุดนี้ครับ น่ารักมากเลยไปเลยลูก หมดยังโอ้ยัง ตัวเล็ก งงอยู่ โอเค คลิปปล่อยปลาเฮากันเรียบร้อยครับผมอันนี้จะเป็นบรรยากาศ หนองโคกหนองนาโพนหาดเฮาครับนี่ปลาหมอชุมพรที่เฮาเลี้ยงมาเกือบ15 โลครับมันก็จะขยายพันธุ์ออกไปอยู่ข้างนอกตามสวน ตอนนี้ก็บอนพาหนาฝน
ครับพี่น้องครับไทม์ไลน์ต่อมาคือเป็นช่วง เกี่ยวข้าวครับ เป็นเดือนพฤศจิกาครับเราก็ได้เดินทางกลับบ้าน มาเกี่ยวข้าวซอยพ่อกับแม่เราก็ได้พันธุ์ปลา ที่4และ5มาครับเป็นปลาทับทิม กับปลาในครับพี่น้องครับก็จุดเดิมครับหม้องซื้อ อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับทางผ่าน วันที่9พฤศจิกา2566ครับ เราก็ได้พันธุ์ปลา สายพันธุ์ที่4และ5ทับทิมและปลาในครับ มาปล่อยลงในสวนเฮา เบิ่งบรรยากาศครับ เหมือนเดิมครับพี่น้องครับ การปล่อยปลาเทคนิคง่ายๆ กะแช่ถุงปลาในสภาพน้ำปัจจุบันของเฮาก่อน
โอเคครับ ปล่อยปลากันเลย ปลาเข็ง ปลาเข็ง 10 โล กำลังขยายเต็มบ่อเขาแล้ว ปลาตะเพียนเห็นแล้วครับ เห็นลูกมันออกหลายแล้ว ไปลูกปลาทับทิม ค่อยๆ อย่าเพิ่งเท ให้มันออกมาเอง มันยังงง มันยังงงนะ
มันจะ
มันลงไป ลงไปมันงงอยู่ครับ มันตกใจ เพิ่งมา พันธุ์ที่ 6 คือปลาใน เอ้ย ปลาในแข็งแรงแท้วะ นี่ครับผม แดดส่องครับ แน่บ่เคยโอ้ย
งง
คือไวแต่
งง งงอีก <laughs> เคยอยู่รวมตัวกันแบบนี้ไง แล้วมันก็แบบ พอปล่อยแล้วมันก็แบบมันก็งง
ไปลูกไป มา
ไปนู้น ไปนู้น
ไปแล้ว
เห็นไหม
นี่ไทม์ไลน์เก่าๆ ที่เฮาเฮ็ดมาก็คือพันธุ์ปลา เดี๋ยวให้พี่น้องเฮาเบิ่ง 4 กับ 5 พี่น้องสิฮู้ว่าการปล่อยปลากึ่งธรรมชาติที่เฮาปล่อยนี่ มันสามารถขยายพันธุ์ได้ดีแฮงครับ ลูกปลาตะเพียน ลูกปลาหมอ ลูกปลาทับทิม ปลาใน ปัจจุบันนี่หลายแฮงครับ ถึงเฮาสิบ่ได้เฝ้า ฝากพ่อแม่ดูแลก็ถือว่ายังหลายครับ ก็หวังว่ามันสิบ่มีขโมยขโจรไปช็อตให้ลูกปลาเฮาเสียหาย
นุ่นกลับมาบ้านอีกนุ่น มาให้อาหารปลาค่ะ เยอะมาก เห็นบ่ เห็นคนแล่นใส่ อู้ย คือปลาเลี้ยงของจริงค่ะ ของจริง ทางนี้ก็หลายจ้ะพี่น้อง แต่บ่หลายสู้ทางพุ้นนะจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ต้นซ่อนจ้ะพี่น้อง
นี่ก็คือภาพบรรยากาศลูกๆ ให้อาหารปลาหมอชุมพร และก็ปลาตะเพียนครับพี่น้องครับ นี่เป็นการเลี้ยงแบบกึ่งธรรมชาติครับ หวังว่ามันสิขยายพันธุ์ให้เฮาต่อๆ ไป
และภาพล่าสุดครับ เดือนกุมภาพันธ์ โครงการล่าสุดก็คือขุดบ่อน้อยๆอีกฝั่งหนึ่งครับ เพื่อไปเฮ็ดถนนทางลงสวนเฮาครับ อันนี้ก็สิเป็นจุดเลี้ยงปลาที่เฮาตั้งใจเลี้ยงปลาในนาข้าวของปีนี้ครับ นี่ก็ภาพบรรยากาศล่าสุดครับ ที่ลูกหลานถ่ายมาให้เบิ่งครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เพื่อนๆฝากให้สวนโพนหาดเฮาครับ หวังว่าสิพัฒนาแล้วก็คอยอัปเดตให้พี่น้องเฮาเบิ่งว่าสวนเฮามีคลังอาหารที่สมบูรณ์ เพื่อต้อนรับพี่น้องเฮา เพื่อมีคลังอาหารให้ครอบครัวญาติพี่น้องเฮาได้มาอยู่มากินนำกันครับ พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนครับ สวัสดีครับผม